สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกับผมสุรนันท์เวชชาชีวะครับ วันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ แล้วข่าวในประเด็นที่ร้อนแรงนั้น จริงๆแล้วทางการเมืองไทยนะครับ ถ้าพูดถึงการเมืองไทยเพียวๆเนี่ย ข่าวที่ร้อนคงจะเป็นข่าวการปรับคณะรัฐมนตรี ซึ่งในขณะที่ผมอัดเทปออกรายการอยู่ในช่วงหัวค่ำนี้เนี่ย ยังไม่มีพระบรมราชโองการลงมานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมขอเนี่ยยกยอดไว้ก่อนในเรื่องของการวิเคราะห์ว่าคณะรัฐมนตรีท่านใดรัฐมนตรีท่านใด จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรไปทิศทางใดนะครับ แล้วก็รัฐบาลยิ่งลักษณ์ภายใต้การปรับคณะรัฐมนตรีครั้งแรกนั้น จะเป็นอย่างไรนั้นขอยกยอดไว้ก่อนนะครับ ส่วนเรื่องที่เป็นเรื่องร้อนที่ถ้าดูพาดหัวข่าววันนี้แล้วก็ยังต่อเนื่องกันอยู่แน่นอนนะครับ มีทั้งเรื่องที่ ไม่ค่อยจะดีกับประเทศไทยแล้วก็เรื่องที่ดีครับมีสองเรื่องด้วยกันที่วันนี้ผมจะพูดถึงนะครับ เรื่องแรกก็คงเรื่องของการที่ มีข่าวเรื่องของการก่อการร้ายนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ได้มีโอกาสคุยกับ ท่านรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์จรัญมลูลิมในรายการนี้นะครับ แล้วก็ได้ความรู้ไปพอสมควร แต่เนื่องจากคุยกับอาจารย์จรัญยาว ไม่ได้มีโอกาสที่จะวิเคราะห์ข่าวหรือตามข่าวอย่าง ที่น่าจะทำนะครับ วันนี้เลยจะขอยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเป็นเรื่องแรกครับ วันนี้ก็มีข่าวความเคลื่อนไหวนะครับ จริงๆแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ทางตำรวจนครบาล ก็ได้นำนายอาทริสฮุสเซนนะครับ ซึ่งเป็น ชาวเลบานอนแต่ถือ สัญชาติเลบานอนสวีเดนนะครับ พาสปอร์ตสวีเดนนะ ก็เป็นผู้ที่ รัฐบาลตำรวจนั้นเอาไปทำแผนนะครับ ประเทศไทยนี่ผมชอบอย่างนะครับ เวลาจับผู้ต้องหาแล้วเนี่ยต้องเอาไปทำแผนที่สถานที่จริงนะครับ ซึ่งก็กลายเป็นสื่อเป็น เหตุการณ์หรือ ปรากฏการณ์ที่สื่อจะต้องไปทำข่าวนะครับ แล้วก็เห็นชี้กันเป็นๆนะครับ นายฮุสเซนก็ไปชี้นะครับ ก็พบสารเคมีที่จะไปทำระเบิดมากมาย นะฮะ ตรงนี้เนี่ยรัฐตำรวจเองก็ออกมายืนยันนะครับ ว่าหลังจากสอบปากคำหลังจากอะไรแล้วเนี่ย นายฮุสเซนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเข้าออกประเทศไทย ในสองปีที่ผ่านมาเนี่ยสิบเอ็ดครั้งนะครับ ในระยะสองปีแล้วถ้าเกิดฟังผู้ที่เป็นเพื่อนบ้านนะครับ ในการให้สัมภาษณ์ต่างๆนั้นเนี่ยก็จะบอกว่านายฮุสเซนนี่ก็มายกของเข้ายกของออกนะครับ บริเวณนี้เป็นเวลานานพอสมควร ชาวชาวบ้านไปถามเนี่ยนะครับ ก็ตอบแบบบ่ายเบี่ยงนะครับ ไม่เคยโชว์สินค้าให้ดูนะครับว่ามีอะไร ก็แสดงว่ามีกิจกรรมอย่างนี้เป็นประจำแล้วก็คงเป็นกิจกรรมที่ผิดกฎหมายอยู่นะครับ ก็คงเป็นวัตถุระเบิดต่างๆ แต่ที่ น่าจะทำให้คนไทยสบายใจได้มากขึ้น นะครับแต่ว่าก็อาจจะสร้างความกังวลให้กับนานาชาติก็คือว่า นายฮุสเซนนั้นเนี่ยถ้าตำรวจถูกต้องเนี่ยนะครับทางตำรวจนครบาลก็ยืนยันว่าไม่ได้มีเป้าหมายในการที่จะทำการก่อการร้ายในประเทศไทย อันนี้ก็คือประเด็นที่สร้างความมั่นใจมากขึ้น ให้กับคนไทยนะครับแล้วก็เราก็หวังผลว่าเหตุการณ์นี้หรือการสอบสวนครั้งนี้ผลการสอบสวนครั้งนี้จะทำให้สถานทูตไทยในต่างประเทศสถานทูตต่างประเทศในไทยเนี่ยนะครับจะยก คำเตือนกับนักท่องเที่ยวของประเทศของตนซึ่งอันนั้นเป็นอีกประเด็นหนึ่ง ซึ่ง ถ้าเกิดมันชัดเจนนะครับ ตรงนี้ผมเคี่ยวคิดว่าเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่ต้องสร้างความมั่นใจให้กับรัฐบาลต่างประเทศเพิ่มขึ้น ทีนี้มันเข้ามาในเมืองไทยในประเด็นแรกที่ผมอยากจะตั้งข้อสังเกตเนี่ยนะครับเนื่องจากประเทศไทยเป็นประเทศที่เข้าออกง่ายเหลือเกิน นะครับอันนี้ก็เราโทษกันไม่ได้นะครับเป็นเรื่องที่เราพยายามเปิดประเทศและประเทศไทยก็เป็นประเทศเปิดมาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรนะครับจริงๆแล้วเนี่ยกลับไปอ่านประวัติศาสตร์สุโขทัยอยุธยาเนี่ยนะครับพ่อค้าต่างประเทศไม่ว่าจะมาจากทิศใดเนี่ย ประเทศไทยเป็นประเทศเปิดตลาดเสรีนะครับฝรั่งมังค่าเข้ามาอยู่เมืองไทยมีความสุขญี่ปุ่นเข้ามาเกษียณอายุที่นี่มาทำมาค้าขายหลากหลายชาติเลยครับ ไปเดินแถวซอยนานาสุขุมวิทเนี่ยนะครับก็จะเห็น ชาวตะวันออกกลางแหมอยู่กันเป็นชุมชนใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เปิดนะครับในพัทยาเองก็มีหลากหลาย เมื่อเป็นประเทศเปิดเหล่านี้นะครับแล้วเราเป็นประเทศที่เน้นท่องเที่ยวมันก็มีคนที่เข้าออกง่ายและหลายคนก็ต้องยอมรับ นะครับว่าเป็นมิจฉาชีพจะเป็นมิจฉาชีพขนาดเล็กนะครับจะเห็นว่าหลายครั้งหลายหนประเทศไทยมาจับตัวกันได้ที่นี่นะครับผู้ที่ทำการละเมิดทางเพศกับเด็ก นะครับซึ่งทำให้ประเทศไทยเสียชื่อพอสมควรนะครับเข้ามาหลบอยู่ที่นี่บางทีมีคดีติดมาจากสหรัฐอเมริกาหรือประเทศของตนประเทศอื่นๆมาหลบอยู่ที่นี่บางทีมาก่อคดีที่นี่ซ้ำอีก นะครับก็ถูกจับได้นั้นก็ถือเป็นคดีเล็กแต่ก็เป็นคดีที่ไม่ดีกับคนไทยนะครับแล้วก็ไม่เหมาะสมกับคนไทยแล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ประเทศไทยเสียด้วยเพราะว่าเราก็เป็นประเทศที่มีภาพลักษณ์ที่ไม่ดีเกี่ยวกับอุตสาหกรรม ของเซ็กส์อยู่แล้วนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็จะมีกรณีขนาดใหญ่บางทีก็มีมาเฟียที่มาคุมกิจการมาคุม บ่อนมาคุมเรื่องของการค้ายาเสพติดแล้วก็การค้ามนุษย์ นะฮะแล้วก็มีขนาดใหญ่อย่างเช่นการก่อการร้ายเช่นนี้ก็มีการจับได้หลายครั้งหลายหนนะครับผู้นำการก่อการร้ายอัลเกดาก็เคยถูกจับได้ในประเทศไทยเหมือนกันอันตรงนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ผมคิดว่าต้องฝาก รัฐบาลไว้เช่นกันนะครับว่ารัฐบาลเนี่ยไม่ว่ารัฐบาลไหนนะครับรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งจำเป็นที่ต้องสร้างความมั่นใจให้กับชาวต่างประเทศนั้นเนี่ย ผมว่าเราต้องเสริมมาตรการครับมาตรการรักษาความปลอดภัยมาตรการในการเช็คประวัติ ชาวต่างชาติที่เข้ามาในประเทศไทยเรื่องนี้ทางอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจะบอกโอ้ไปเช็คประวัติเขาเยอะๆแล้วมันจะยิ่งทำให้ยุ่งแต่ผมกลับมองตรงกันข้ามครับผมมองว่ายิ่งถ้าเกิดเราทำให้ประเทศไทยชาวต่างชาวโลกมองว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่ ปลอดภัยแล้วก็มั่นคงแล้วก็สามารถเข้ามาเที่ยวประเทศไทยด้วยความปลอดภัยได้ไม่ว่าจากจากคดีเล็กๆอย่างที่ผมพูดจนกระทั่งคดีใหญ่เรื่องการก่อการร้ายนั้นเนี่ยมันจะยิ่งทำให้อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเราเนี่ยยิ่งเติบโตขึ้นไปใหญ่ นั้นตรงนี้ผมก็ต้องฝากไว้นะครับถ้ารัฐบาลสามารถสร้างมาตรการตรงนี้สร้างความมั่นใจได้ก็จะดีแล้วก็ต้องบวกกันครับบวกกันเรื่องที่ที่ต้องเราต้องพิจารณาให้ละเอียดอย่างเช่น เรื่องของการบอกว่าต้องติด ซี ซี ที วี ในทุกหัวมุมถนนเมืองใหญ่ของโลกเมืองหลวงของโลกทุกวันนี้นะครับมี ซี ซี วี ซี ซี ที วี เกือบทุกจุดนะครับอาจจะเป็นการประสานงานระหว่างภาคเอกชนห้างร้านต่างๆที่มี ซี ซี ที วี ของตัวเองอยู่แล้วรวมทั้งภาครัฐจะมีไอ้ ซี ซี ที วี แบบที่กทมเขามีนะครับคือมีกล่องเปล่าอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องมีการประสานงานตรงนี้แล้วก็จะนอกจากจะเป็นการจับนะครับในหลายประเทศอย่างนิวยอร์กเนี่ยนะครับพอ ซี ซี ที วี จับได้มีผู้ต้องสงสัยเอารถไปจอดได้เนี่ยเขาจับได้ก่อนที่มันจะเกิดระเบิดขึ้นตรงนี้เราก็คงต้องมีการจับผิดอยู่เหมือนกันนะครับและธุรกิจที่เป็นธุรกิจใต้ดินต่างๆเนี่ยก็ควรที่จะ จับนะครับโดยเฉพาะเรื่องยาเสพติดเรื่องค้ามนุษย์และก็เรื่องการขนวัสดุวัตถุระเบิดต่างๆซึ่งอาจจะเป็นอันตรายไม่ใช่เฉพาะกับคนไทยแต่กับชาวต่างประเทศที่อาจจะเป็นเป้าหมายของการก่อการร้ายด้วยนั่นก็คือถอดสลักข่าวในช่วงแรกครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูข่าวอื่นๆกันครับ
สนุนรายการโดย ดับเบิลยู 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 ดอท bangkokvoice ดอท คอม